สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ทักทายไปยังช่อง YouTube ของจันถาวรแก้วหลวงคำแล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มที่ คลิปของผมจะไปถึงนะครับ ก็เป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้วครับ ที่ ไม่ได้มาเจอกันนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันก็จะมีสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เช่นเก่าเช่นเดิม นะครับ วันนี้พูดอยากติดๆขัดๆบ้างนะครับก็ เนื่องจากไม่ได้เจอกันนาน วันนี้จะมาพาเพื่อนๆไปลบ เพลงที่เราเคยร้องไว้ใน VSync นะครับในระบบปฏิบัติการ iOS ซึ่ง ก็จะเป็นคลิป แรกๆของผม ในระบบปฏิบัติการ iOS นะครับสำหรับ การลบเพลงใน VSync ในระบบปฏิบัติการ Android นะครับก็ อดใจรอนะครับเดี๋ยวว่างๆก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Android นะครับ วิธีที่จะไปลบเพลงที่เราเคยร้องใน VSync นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดโฮมไปก่อน
FaceTime
ก็ให้เพื่อนๆไปหา VSync ที่ เพื่อนๆติดตั้งไว้หรือ อยู่ในหน้าจอของ iPhone นี่แหละครับ ส่วนผมก็จะไปหาเช่นกันนะครับ
WhatsApp VSync S VSync รายการใหม่ 256 รายการ
เมื่อเจอ VSync นะครับ <coughs> เมื่อเจอ VSync ก็ ให้ double tap เข้าไปเลยนะครับ
VSync ข้ามปุ่ม
ก็ข้ามไป
ค้นหาเพลง ศิลปิน และผู้ร้อง ช่องค้นหา
ค้นหาเพลงศิลปินและผู้ร้องนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะเข้ามาแล้วก็เจอคำว่าอัปเกรดอะไรสักอย่างนะครับก็ พยายามหาทาง ให้เขาเข้ามา ใน ช่องค้นหานี้ให้ได้นะครับ เมื่อเราค้น ไม่ใช่ดิเมื่อเราเปิด VSync เข้ามาจะเจอคำว่า
ค้นหาเพลง ศิลปิน และผู้ร้อง ช่องค้นหา
ค้นหาเพลงศิลปินและผู้ร้องนะครับ ก็ให้ปัดขวาไปทีหนึ่ง ก็จะเจอว่าเขาเงียบนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราเคาะไปตรงที่เขาเงียบๆนี่แหละครับเข้าไปตรงนี้แหละครับปึ๊บ
Title Icon Bar Black ปุ่ม ย้อนกลับ
<coughs> วันนี้ก็เสียงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีอาการไอเล็กน้อยแต่ไม่ใช่โควิดแน่นอนนะครับ ก็ เมื่อเข้ามาในนี้แล้วให้ปัดไปเจอเพลงคำว่าเพลงของฉันนะครับ ปัดไปเลยนะครับ
อาร์คพบปุบใบจันทะแก้ไข12ปุ่ม ปุ่ม เพื่อนมา เพลงของฉัน 20
เพลงของฉัน20นี่หมายความว่าเพลงของผมมี20เพลงนะครับส่วนเพื่อนๆอาจจะเยอะกว่าผมหรือ บางคนอาจจะน้อยก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อเจอคำว่า
เพลงของฉัน20
เพลงของฉันตัวเลขไม่ต้องสนใจนะครับให้เจอคำว่าเพลงของฉันแล้วก็เคาะเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ
Title Icon Bar Black ปุ่มย้อนกลับ
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เพื่อนๆปัด ไปหาเพลงที่เพื่อนๆต้องการลบได้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะไปหาเช่นกันนะครับ
อัลบั้มทำรวบรวมเพลง20เล่นทุกเพลง18ฮักน้องคือเก่า
ผมจะลบเพลงฮักน้องคือเก่านะครับ เมื่อผมเจอแล้วก็เคาะเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆถ้ายังไม่เจอก็ปัดไปหาให้เจอนะครับเพลงที่เพื่อนๆต้องการลบ แต่บอกก่อนนะครับว่าเมื่อเคาะเข้าไปแล้วเขาจะทำการเล่นทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการหยุดเพลงก็คือเวลาเขาเล่นก็คือใช้2นิ้ว เคาะ2ครั้งบนหน้าจอนะครับผมก็จะเข้าไปแล้วนะครับ
ทำงานอยู่ Icon Mobile ปุ่มเพิ่มเติม
ผมก็ใช้2นิ้วเคาะบนหน้าจอให้เขาหยุดแล้วนะครับ จากนั้น ให้สังเกตดูให้ดีนะครับ
ฮักน้องคือเก่า
ก็ให้ใช้1นิ้ว แตะหาปุ่มย้อนกลับของ iPhone นะครับ
ย้อนกลับปุ่ม
เมื่อเจอย้อนกลับ เมื่อเจอย้อนกลับแล้วให้ปัดขวามานะครับ
ฮักน้องคือเก่า
ฮักน้องคือเก่า ปัดขวามา
Icon Mobile ปุ่ม
อันนี้แหละครับไอคอนมอไว้อะไรสักอย่างนะครับ
ฮักน้องคือไอคอนโมไวปุ่ม
ฟังให้ดี เมื่อเจอ ตรงนี้ เพื่อนๆอาจจะมีคำอธิบายคำว่าเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ของผมได้ไปปิดคำอธิบายของเขาไว้นะครับเขาเลยไม่ อธิบาย ในส่วนนี้แต่เมื่อเพื่อนๆเจอคำว่า
ฮักน้องคือไอคอนโมไวปุ่ม
ไอคอนมอไว้แล้วนะครับก็ให้ double tap 2ครั้งเข้าไปเลยครับ
ตั้งเพลงส่วนบุคคล
เมื่อ เคาะเข้ามาแล้วให้เพื่อนๆปัดไปหาท้ายสุดสุดท้ายเลยนะครับปัดไปเรื่อยๆเขาจะมีลบอยู่นะครับ
ปฏิเสธแชร์ดาวน์โหลดปักหมุดเพลงแก้ไขครับแก้ไขหน้าลบลบ
เมื่อเจอคำว่าลบแล้วเราปัดเขาก็ไม่ไปแล้วนะครับ
ลบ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 
เมื่อเจอลบแล้วนะครับก็ double tap เข้าไปเลยนะครับ
คุณต้องการลบเพลงนี้หรือไม่
คุณต้องการลบเพลงนี้หรือไม่ ก็ เพื่อนๆจะ ต้องการลบก็ปัดไปเลยนะครับ
ยกเลิกปุ่ม
ยกเลิกก็คือไม่ลบหรือยกเลิก นะครับ ยกเลิกการลบนั่นเอง หรือ
ลบปุ่ม
ลบปุ่มนะครับอันนี้แหละที่ต้องการแต่อย่าลืมนะครับขอบอกก่อนเมื่อเราลบเพลงนี้ไปแล้ว เขาก็จะเล่นเพลงของเราที่เราร้องไว้ต่อไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเคาะเข้าไปตรงการลบนี้แล้วนะครับเราต้อง ใช้2นิ้วเคาะบนหน้าจอให้เขาหยุดเหมือนเดิมนะครับตัวอย่างเช่นผมจะลบเพลงฮักน้องคือเก่า ก็ปัดมาหาคำว่า
ยกลบปุ่ม ลบปุ่ม
ลบปุ่มเคาะเข้าไปปุ๊บ
Title Icon Bar Black ปุ่มย้อนกลับ
ลบแล้ว เมื่อ นี่มาแล้วนะครับก็ใช้2นิ้วเคาะบนหน้าจอเลยครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเพลงของเรา ลบไปแล้วนะครับตัวอย่างผมจะย้อนกลับออกมา
Title 16 5 Title Icon Bar Black ปุ่มวีซิงเพลงของฉัน10เพลงของฉัน19
ก็จะมีเพลงของฉัน19เพราะว่าผมลบออกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เราก็กดปุ่มโฮมออกมาได้เลย
วีซิง17 17รายการบนศูนย์ควบคุม กล้อง
ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ
ตัวสแกนรหัสปุ่ม
ว่า จะทำได้หรือไม่ยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
กล้องปุ่ม ไม่มีการทำงาน
เหตุผลที่
ตัวสแกนเลือกการจำเสียงเพลงการจำเสียงเพลงปุ่ม
พูดค้างๆคาๆนะครับก็เพราะว่า ในขณะที่ผมบันทึกหน้าจออยู่ณขณะนี้นะครับไม่มี Small Talk ก็เลยต้องบันทึก หน้าจอแบบ ลำโพงหูฟังโทรศัพท์นะครับกว่าจะฟังออกก็ต้องตั้งใจในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาไม่ดังมาออกนอกลำโพงนะครับ แต่ถ้าเขาดังออกมานอกลำโพงเมื่อไหร่นะครับคุณภาพเสียงก็จะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพูดติดๆขัดๆเพราะฉะนั้นก็คือ ต้องตั้งใจฟังของเขาไปแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้า
เลือกอยู่การบันทึกหน้าจอปุ่ม
ให้ปลอดภัยจากโควิด -19 กันทุกท่านเลยนะครับ
ไม่มีการทำงาน
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ